จะเป็นแบบเรียนแบบก็เถอะ แต่ยังไงมันก็แบบไว้ก่อนหนึ่งสี่ศูนย์สองห้าแปดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สองห้า สองศูนย์สองศูนย์คุณคิดครับ คิดครับหนึ่งสี่ศูนย์สองห้าแปดเก้าเก้าศูนย์ คิดครับศูนย์สองศูนย์ไอ ฮเบอร์ชั้นที่ คิดครับอยู่คนเดียวหนึ่งสี่ศูนย์สองห้าแปดเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์สองห้าแปดเก้าเก้าศูนย์ คุณคริสครับมี มีแต่ขอเข้านะครับ ก็ ถูกหมดเลยนะครับ คนต่อไป เออ คือ นะครับอ่า ชื่อของคุณก็คือคุณ คุณอะไรสักอย่างครับห้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สองแปดหก อืมสองศูนย์สาม มีในเข้ามาไหมมีนะครับสองศูนย์สองชื่อชื่อ โอเคนะครับเชื่อเดียวกันหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สองแปดหก ถูกต้องนะครับ ส่วนใบขอเข้าก็ครบ เท่านั้นคุณเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนเชิญเลยครับ นะครับ หน้าตา ก็ใช้ได้นะครับเหมือนตัวจริงเลย ชื่อว่าเอลิซาเบธจอน สองแปดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า สองแปดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า อยู่ชั้นไหนวะ โอเค คุณเป็นตัวจริงแน่นอน ไปได้ครับ คุณคือ เมรี่แมนนะครับ เออ สามสองศูนย์สองหกเจ็ดสองศูนย์แปด อยู่ที่ชั้นเท่าไหร่วะ อ๋อแมรี่แมนสามสองศูนย์สองหกเจ็ดสองศูนย์แปด ถูกต้อง อะไรก็ถูก อืม ชื่อก็ถูก อะไรก็ถูก มีเข้ามาแล้วคุณผู้ชายคนนึงก็มีในเข้ามาด้วยนะครับ งั้นคุณไปได้นะครับ โอ้คุณโรบอกนะครับคุณเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลยแล้วไอ้นี่มันคือไม่โหลดใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่แบบเป็นตัวปลอมใช่ไหมครับ น่าสนใจนะครับคุณโรบอก อืม เดวิดโบกี้แมน ไม่เดี๋ยวคุณคุณคือโดวิดโบกี้แมนนี่หว่า แล้วคุณมีใบขอเข้าไหม มีครับคุณโดบิดเบอร์กี้แมน เก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หก เก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หก ถูก เก้าศูนย์หนึ่งสอง ฮะอยู่อยู่ไหนนะ ฮะคุณโบกี้โบกี้มาไหนอะ เก้าศูนย์ เพื่อความแน่นอน เมื่อกี้โทรถูกใช่ไหมวะ ลืมเลย โอเคครับคุณโดวิดโบกี้แมนตัวจริง อ้าวสวัสดีครับคุณพาสต้าหนาว ด้ คิดว่าคนอย่างผมจะไม่รู้เหรอว่าคุณคือตัวปลอม สวัสดีครับคุณ นะมันคืออะไรใช่ว่า ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี โอเค เช็คแป๊บหนึ่งว่ะ เออเช็คแบบนี้ก็ได้นี่หว่า ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม อืมต้องโทรไปดู คุณชื่ออะไรนะ หนึ่งศูนย์สามนะครับ มา โทรหา คุณไม่ไฟเยอร์ไปนะครับ ทำไม เฮ้ย คุณนี่หน้าที่จังเลยครับ คุณหล่อเฟี้ยวมากเลยครับ เดี๋ยวผม ปรับปรุงหน้าคุณเองให้หล่อเฟี้ยวกว่านี้ ไม่เจอคนดีใช่ไหมเออชื่อมันแปลกคนอื่นเลยมาสแกรี่ มาสแกรี่อ๋อ อ๋อ คนที่มันอยู่ห้องเดียวกับคนนี้เอง สองสองหกหกสามสี่เก้าสี่หก ถูกต้องชื่อถูกต้อง สี่หกชื่อถูกต้อง ถูก หน้าตาก็ ถูกต้อง ของเท่ โอ้ย เกิดละ ใช่ไหมศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเคนะ เดี๋ยวจะการเสร็จคืนนี้กัน โอเคเนื่องจากคนที่แล้วอยากให้ทำเร็วๆก็เลยต้องสั้นเวลาไว้ คนนี้คือคุณ คุณคุณคุณโรบอก คุณ number one โรบอก คุณอยู่ที่นี่คุณโรบอก คุณมี number หนึ่งคุณชื่อโรบอก เฮ้ยโรบอกใช้ค่ายกว่าคนอื่น อีก หน้าตาของคุณโรบอกก็ ตัวนี้ใช่ปะ คุณโรบอกก็ไม่ได้มีชื่อในวันนี้ แต่ว่า คุณโรบอกศูนย์สามศูนย์สอง คนศูนย์สามศูนย์สอง ทำไมเอเขาเหรียญมันถึงมีน้อยจังเลย อืมเข้าใจครับคุณเป็นตัว จริงอย่างแน่นอน นะฮะอ่าจริงอย่างแน่นอน ถูกต้องครับ ฮะ อะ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  คือคือว่า หนึ่งแปดแปด คนต่อไปเป็นใครอีกวะ โอ้ยคุณโรบอกนี่คุณเท่ขึ้นมากเลยนะครับคุณโรบอก ทำไมมาช่วงท้ายเยอะจังวะ Yes ชนะแล้ว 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 ในที่สุดข้าก็ชนะเกมนี้ได้ และได้แรง S เลยฮะหรือ